สบายดีสบายดีอย่าที้พี่น้องไอ้พี่น้องนี่เขาไปฮันติง้งไปเล่นยิงนี่อยู่มาเทนอยู่อนาบนดอยสูงสูงพุน่นบ่ดอยพุ่นก็สูงนี่เป็นไฮเนี่ยมีไฮเบิงอนา,นอ,นานอ,อันนั่นอันนั้นก็ไฮเนี่ยอันนี้นักล่าอันนี้แม่นักล่าเนี่ยนักล่าเอ่อนักเขีย้ยว เนี่ยนี่นักล่าเออนี่แหละถ้าเห็นว่างเห็นฟานิืนยิงมัดแล้วนี่นี่นักฆ่าเนี่ยเบิ่งเดอพี่น้องเด้อเออเอาไปอยู่ดอยนี่ปากสูงๆเห็นมัดนี่ยไอเอพี่น้องอยาเห็นก็ เบิงเด้อสวยเบิ่งเด้เดนี่งามหลายงามแท้ๆเออมาอยู่พี่เอองามไปเป็นเสาสามสิบสี่สิบดอยเขาขึ้นเขาลงห้วยเออก็มาลเลาะแถวนี้ เออเ,เ,เพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบักขางงามพายากษมาเก่ามา,อ,าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ฝรัง่งพายากมาเล่นก็มาเดา้อเสื้อผ้ามาเล่นน,น,งงน,น,นี่นี่บักางงามภูภูเขาบักสูงมีไฮเบิ่งกไฮก็พุ่น้องไฮฝรั่งเด้อนั่นไฮฝรั่งอืม เพิ่นยื่นท่าเบิงทา่าเห็นแล้วมันก็ยิ่งรวดแหลบดน่ยทายิ่งรวดแหลบดน่ยิ่งอ่านี่วแหละนักฆ่านักล่านักฆ่าฆ่าบ่อเรือแหละท่ามาแล้วก็ถ้าเพิ่นเห็นแล้วก็แล้วแล้วเอาเมื่อเฮือนเลยแหละจะเป็นกวางหรือว่าเป็นฟ้านเป็นแม่ยังก็ตามเลย ถ้ามาถ้าเพิ่นเห็นเราแล้วแล้วจัดการมดัดนี่แหละผู้หญิงหดัดนี่แหละผู้หญิงหวัวแท้ๆเลยนี่เนี่ยไปมีเมีย,ยอย่าเอาเมียผู้หญิงหัวเด้เอ,อมันอันตรายกว่ามีปืนหน้าหยาดเว้ยหน้าหยาดเขามีปืนได้วัดน,นี้เจ็ดยังก็เฮ็ดพิษบ่ได้เด้อเจ้า สีเฮ็ดพิษบ่ได้เดี๋ยวสขานิ่งที่มะะอมอบมีเมียต้องมีเมียบ่มีปืนเดอ้อถ้ามีปืนจังซีน,นี่ตนตะไย,ยนี่แหละเขาสองคนมาอินจอยนี่แหละภูเขาพูนภูเขาบางสูงหุ่นมีไฮมีหน้ามีส่วน ป่าใหญ่ป่าไม้ใหญ่ป่าไม้สูงเด้อเด้อค่อยเบิ่งทริปหน้าอา่ทริปหน้าจะไปถ่ายอยู่ให้ไม่อยู่ลุ่มพุนเอ่อท่านันเด้อพอกันใหม่เด้อญาติพี่น้องเอ่อมูคูทั้งหลายอาืมจะเป็นคนลาวคนไทยคนยังก็ตามอช่วยเบิ่งเด้อช่ยว,วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนเด้อ หั่นเพิ่นใบแกว้วแกว้วแปดแปดน่ยมือเพิ่นโอเคพอคันคลิปหน้านาอ